ปูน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 เรามาก่อกันเป็นขบวน ปูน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 เล่นปูนเต้นปูนปูนร้องปูนวาดปูนปูนสนุกด้วยกันในขบวนการฟันน้ำนมปูนปูน
อ้าวโลกมานั่งทำอะไรตรงนี้
<laughs> ผมก็แค่นั่งปลงกับชีวิต
ทำไมล่ะครับ
โลกโดนผู้คนเมินไม่สนใจว่าโลกจะเป็นอย่างไร
แต่หมอสนใจโลกนะ
แค่หมอคนเดียวไม่ได้หรอกครับ โลกต้องการคนรักคนดูแล แต่ตอนนี้โลกโดนเมินคนทำเหมือนโลกไม่สำคัญ โลกไม่มีตัวตน โลกก็แค่อยากได้รับความรักบ้าง <laughs> ไม่ใช่เหมือนกันอย่างนี้
หมอไม่เหมือนโลกหรอก
<laughs> โลกไม่ไหวแล้ว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องเกดค่ะ มอ เอ นอ เมิน ฉอ เออ ยอ เฉย เมินเฉย
สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลามาเต้นกันแล้ว กับพี่เอม พี่ฟ้า พี่แป้ง นักเต้นเท้าไฟ มาเริ่มที่ท่า warm up กันก่อนเลย 1 2 3 ปูไต่ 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 และปูไต่ ท่าเต้นในวันนี้นะคะ เป็นท่าเต้นเกี่ยวกับคำว่าเมินเฉย เมินเฉยคือการที่เราไม่สนใจอะไรเลย แล้วอะไรที่ไม่ควรเมินเฉยบ้าง มาดูกันค่ะ 1 2 3 กินเสร็จ ช่วยล้างจาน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  เรากินเอง เราก็ต้องรับผิดชอบจานของเรานะคะ อย่าเมินเฉย มาดูท่าที่2กันค่ะ 1 2 3ทำความสะอาดบ้านของเรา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  เราอยู่บ้านของเราเราก็ต้องช่วยกันดูแลบ้านของเรานะคะอย่าเมินเฉยมาดูท่าที่3ค่ะ1 2 3แบกของหนักรีบไปช่วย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 ขอบคุณนะคะขอบคุณอะไรที่เราช่วยได้ก็ต้องช่วยค่ะมาเต้น3ท่าพร้อมกันเลย1 2 3ปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่กินเสร็จช่วยล้างจาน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 ทำความสะอาดบ้านของเรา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 แบกของหนักรีบไปช่วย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 ปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่ ได้เต้นกับเด็กๆวันนี้สนุกมากเลยค่ะไว้พวกเรามาเต้นด้วยกันใหม่นะ เย้
ทำไมนะทำไมถึงไม่ทิ้งลงถังกันนะเม่นไม่เข้าใจ
มาแล้วครับมาแล้ว กระต่ายมาทันไหมครับเนี่ย
ทันครับทันแหลมคมก็เพิ่งจะมาถึงเอง
คอยยังชั่วเมื่อกี้นะเราเจอคุณยายเต่าพยายามจะขึ้นบันไดเราก็เลยเข้าไปช่วยถือของแล้วก็พยุงคุณยาย
กระต่ายมีน้ำใจจังเลย
ก็เห็นแล้วกระต่ายเมินเฉยไม่ได้น่ะสัญชาตญาณของคนที่ดูแลครอบครัวมาตลอดปล่อยคุณยายเต่าเดินเองไม่ได้
แล้วอย่างนี้ไปส่งคุณยายเต่าถึงไหน
ก็ส่งขึ้นรถเมล์เลยครับ
เยี่ยม
แล้วเพื่อนรักเอาถุงอะไรมา
อ๋อ ก็ถุงที่เราพกไว้แทนถุงพลาสติกน่ะระหว่างทางมาเห็นขยะที่คนทิ้งเกลื่อนกลาดก็เลยเก็บมาจะเอาไปล้างแล้วก็แยกขยะทิ้งให้ถูกถัง
เพื่อนเราก็น่ารักมากๆเลยนะเนี่ย
ขยะอยู่ต่อหน้าต่อตาเมินเฉยไม่เอาไปทิ้งไม่ได้อะครับ
พี่ๆคะช่วยด้วยค่ะเกิดอะไรขึ้นครับ
หนูได้ยินลูกแมวร้องอยู่ในท่อค่ะ พี่ๆไปช่วยกันหาช่วยลูกแมวกันนะคะ
เรื่องอย่างนี้
เรื่องอย่างนี้เราไม่เมินเฉย
เราไม่เมินเฉย นำทางไปเลยน้องรัก
เมินเฉย คือทำเป็นไม่สนใจ เมินเฉย น้องไอซ์ไม่เคยเมินเฉยกับสิ่งต่างๆครับ การเมินเฉยกับผู้อื่นไม่ดีนะครับ เพราะทำให้เรา ไม่มีเพื่อนและเสียมิตรภาพที่ดีได้ครับ ถ้าผมเจอลูกนกตกลงมาไม่มีแม่อยู่ข้างบน ผมก็จะ เก็บไปรักษาและก็ปล่อยตามธรรมชาตินะครับ เราไม่ควรเมินเฉยกับสิ่งแวดล้อม และสัตว์ที่มันบาดเจ็บครับ แต่ไม่ควรเมินเฉยกับสิ่งแวดล้อม เช่น ขยะที่อยู่กลางทะเลเราควรเก็บไปทิ้งครับ
เมินเฉยคือไม่สนใจค่ะหนูมีพี่หนูก็บอกว่าหนูก็เมินเฉยพี่ค่ะ หนูทำไง ไม่สนใจพี่ก็หนูอ่ะกำลังจะทำการบ้านค่ะหนูทำการบ้าน พี่ก็มาเล่นหนูก็ยุ่งเถอะ ทำการบ้านไปเลยค่ะ ถ้าเวลาเราอ่ะเอาขวดน้ำไปทิ้งอะไรสิ่งบางอย่างมาทิ้งอ่ะมันจะสกปรกมันก็ต้องทิ้งลงถังขยะถ้าทิ้งตรงโน้นตรงนี้ เอาไว้นานๆเดี๋ยวนกพิราบอ่ะจะมากินมันก็จะติดคอมันอันตรายมากเลยค่ะ
เมินเฉยก็คือการไม่ใส่ใจผู้อื่น การไม่สนใจผู้อื่นนะคะ ถ้าหนูเจอเต่าอยู่กลางถนน หนูจะไม่เมินเฉยค่ะ หนูจะอุ้มมันแล้วก็เดินกลับมาแล้วก็ พามันไปหาครอบครัวค่ะ ถ้าหนูเห็นคนทิ้งขยะลงทะเลอ่ะ หนูจะว่ายน้ำไปเก็บแล้วก็บอกเขาว่าทำไมถึงไม่ ทิ้งถังขยะ ถังขยะก็มีตั้งเยอะแยะ ไปทิ้งที่บ้านก็ได้นี่ จะพูดอย่างนี้ค่ะ
เมินเฉยคือไม่สนใจไม่ใยดีละเลยค่ะ การเมินเฉยทำให้เราเป็นเด็กที่ไม่น่ารักค่ะเมินเฉยเราก็ต้องขอโทษคนอื่นค่ะ ถ้าหนูไปเจอขยะ อยู่ในทะเลหนูก็จะบอกว่าอย่าทิ้งขยะลงในทะเลนะ เดี๋ยวสัตว์ไม่มีชีวิตค่ะ
อะไรที่เราช่วยได้เราก็ช่วย อะไรที่เราทำได้เราก็ทำ ช่วยได้ทำได้ เรื่องง่ายๆไม่เมินไม่เฉย ลงมือทำช่วยกัน โลกคือบ้านของเรา เราคือคนดูแล ไม่เมินไม่เฉย
เย้ ช่วยได้แล้ว
น้องแมวดูหวาดกลัว รีบพาไปหาคนช่วยกันเถอะค่ะ
ไปไปพี่รู้มาว่าพี่ปอนข้างบ้านเชี่ยวชาญเรื่องแมว
งั้นพวกเรารีบไปกันเถอะ หวังว่าพี่ปอนจะช่วยนะครับ
น่ารักขนาดนี้เมินเฉยไม่ได้หรอกค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนได้เวลามาสนุกกับพี่เอมและ ปากกาวิเศษ เด็กๆคะพี่เอมกำลังวาดรูปตกแต่งฝาผนังห้องของพี่เอมอยู่ค่ะ ถึงวันนี้เนี่ยพี่เอมก็วาดรูปเยอะแยะเลยนะคะ ด้วยความช่วยเหลือจากเด็กๆทุกคน แต่ว่า ยังมีที่ว่างเหลืออยู่เยอะแยะเลยค่ะถ้าสังเกตดูดีนะคะเด็กๆแล้วพี่เอ็มจะวาดรูปอะไรดีนะ ต้องขอความช่วยเหลือจากเด็กๆซะแล้ว คนไหนดีนะที่จะมาช่วยพี่เอ็มคิดว่าจะวาดรูปอะไรดี คนนี้ไง สวัสดีค่ะน้องพีซ
สวัสดีค่ะพี่เอ็ม
น้องพีซพี่เอ็มได้ข่าวมาว่าน้องพีซเนี่ยไปเรียนพิเศษมาเรียนวิชาอะไรคะ
เรียนวิเศษภาษาอังกฤษค่ะ
ภาษาอังกฤษแสดงว่าน้องพีซเนี่ยต้องชอบภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะต้องพูดภาษาญี่ปุ่นด้วย
โอ้พี่เอ็มเนี่ยคุยกับน้องพีซแล้วพี่เอ็มเห็นอนาคตเลยค่ะว่าน้องพีซเนี่ยจะต้องโตขึ้นมาแล้วก็พูดภาษาได้10 ภาษาแน่ๆเลย
อายามาเซโย
นี่มันการทักทายภาษาเกาหลีใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วภาษาญี่ปุ่นล่ะคะ
อาโคริจิวะ
โอ้แล้วภาษาอังกฤษล่ะคะ แล้วภาษาเกาหลีล่ะคะ
อายามาเซโย
แล้วภาษาญี่ปุ่นล่ะคะ
อาโคริจิวะ
แล้วภาษาอังกฤษล่ะคะ โอ้โห เก่งมากเลย อุ๊ยเกือบลืมพี่เอมอยากให้น้องพีซช่วยพี่เอมคิดหน่อยค่ะว่าพี่เอมจะวาดรูปอะไรดี
วาดของมีประโยชน์กับของไม่มีประโยชน์
ของที่มีประโยชน์และของที่ไม่มีประโยชน์ ของที่มีประโยชน์คืออะไรบ้างคะ
พวกผักผลไม้ปลาเนื้อสัตว์ไขมัน
อ๋ออย่างนี้ให้พี่เอมวาดผักอะไรดีคะ
แตงกวา
แล้วผลไม้อะไรดีคะ
องุ่น
แล้ว พวก ไขมันเนี่ยเป็นอะไรดีคะ
กับปลาค่ะ
แล้วทีนี้ของที่ไม่มีประโยชน์เนี่ยคืออะไรคะ
พวกแป้งอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อแล้วถ้าเป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์มันจะเป็น
แป้งพิซซ่าค่ะ
พิซซ่า แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
แฮมเบอร์เกอร์
อย่างนี้เนี่ยพี่เอ็มคิดว่าพี่เอ็มจะวาดของมีประโยชน์และไม่มีประโยชน์อยู่บนโต๊ะอาหารดีไหมคะ
ดีค่ะ
แล้วก็จะให้น้องพีซอยู่ที่โต๊ะอาหารด้วยแล้วน้องพีซอยู่ในฝั่งอาหารที่มีประโยชน์ดีไหมคะ
โอเคค่ะ
ได้เลยค่ะน้องพีซเดี๋ยวพี่เอ็มจะวาดให้น้องพีซดูเดี๋ยวนี้เลย เด็กๆทุกคนก็ต้องกินอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ทะเล กว้างใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เอ๊ะใครว่าอยู่ไม่ไกลนี่ไงนี่ไง พยูนยินดี ยินดีว่ายไป ยินดีผจญภัย ยินดีเจอสิ่งใหม่ๆ เอ๊ะนี่อะไรอะไรรู้ไหม
การ์ตูน
ทะเล กว้างใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เอ๊ะนั่นมันคืออะไรเข้ามาใกล้ๆ พยูนติดอวนซะแล้วเด็กๆช่วยพยูนด้วย
ซุปเปอร์ฟันน้ำนมที่จะมาช่วยพยูนยินดีในวันนี้คือ ขนุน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  ขนุนพยายามเดินทรงตัวอย่างดีอึ๊บ แล้วก็มามุดเข้าอุโมงค์ คลานเข้าไป คลานเข้าไป จะเจอไหมนะอ่ะเจอแล้วฟอยใส่อาหารนั่นเองเก็บออกมาก่อนแล้วก็ใส่กระเป๋าไว้ก่อนคุณหนูนี่ยิ้มหวานจริงๆน่ารักมากเลย ฮึบ ฮึบ กระโดดแล้วอะแต่มันไม่ถึงอะทำไงดีอะ ฮะช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยหนูกระโดดไม่ถึง มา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 พี่อุ้มให้พี่อุ้มให้ฮึบ ฮึบ ฮึบ อึบ เก่งมากมากคุณหนูน่ารักมาก เก็บแล้วกระป๋องน้ำอัดลมเราก็ใส่ไว้ในกระเป๋าก่อนจากนั้นก็ไป ด่านปีน ปีนขึ้นไปเพื่อเก็บขยะที่แขวนอยู่ น่ารักจริงๆเลยอึ๊บ ฮะแล้วก็ ข้ามมาข้ามมาด้วยความระมัดระวังนะจ๊ะ ใช่นั่นแหละค่อยๆลงมา ใช่ ลงมาก็ต้องระวังนะ สังเกตดีๆ ใช่แล้วคราวนี้ก็เข้าไปในเขาวงกต เข้าไปทำอะไรเหรอก็ต้องไปเก็บขยะออกมานะใช่ นั่นแหละ ดูสิ ขยะอยู่ที่ไหนนะ เจอยัง อ่ะเจอแล้วนั่นแหละ ออกถูกไหมจ๊ะ ค่อยๆออกมา คลานออกมา ใช่ เจอทางออกแล้ว คราวนี้เราก็ต้องทิ้งขยะให้ถูกถังนะ คุณหนุนจะต้องทิ้งอะไรก่อน โอ้โห หลอดไฟเป็นขยะอันตราย ทิ้งถูกถังด้วยอ่ะเก่งจัง ฟอยใส่อาหารเป็นขยะทั่วไปก็ทิ้งถูกถังอีกโอ้ว้าว กระป๋องน้ำอัดลม ฮะใช่ แล้วก็เป็น ขยะเปียกนั่นแหละ ถูกต้องเก่งมากๆเลยคราวนี้ก็รับไปเลยกุญแจไขเอาเรือออกจากท่า จะไขได้ไหมนะ จะไขได้ไหมนะ ฮึบโอ้โหเก่งมากๆแวบเดียวไขออกเลย แบบนี้ ต้องช่วยพยูนยินดีได้แน่นอน เขาไปขับเรือออกจากท่าเลย นั่นแหละ ขึ้นไปนั่งเลยใช่ฮึบอีกนิดนึง ใช่ อึบ ใช่ถีบออกไปเลยจ้า ตื่นตึนตึน ขนุนเนี่ยมีความสุขมาก ที่จะถึงและจะถึงพยูนยินดีแล้วใช่อ่าฮะ เอาละ รีบออกมาเร็วเราจะต้องไปดึงอวนออกจากพยูนยินดีใช่อุ้ยฟองฟองฟองเยอะจังฟองเยอะจัง เอาละ มาช่วยพยูนยินดีก่อนนะ ดึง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 สิดึงอีกนิดนึงแรงอีกนิดนึง อึบโอ้โห พลังขนุนนี่ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยเอ๊ข้างหลังอะตรงหางอะ ไหวไหม ไหวไหม เบาๆนะเดี๋ยวพยูนเขาเจ็บ ใช่ สำเร็จสำเร็จ อู้ดีจังดีจังดีจังฟองเยอะจัง ขอก่อนหน่อยขอก่อนหน่อย ทำสำเร็จแล้วเราก็ต้องมอบเหรียญกล้าหาญให้กับขนุน
ทะเล กว้างใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ยินดีว่ายน้ำปลอดภัย ยินดีดีใจ ขอบคุณ